สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Gam Auii Channel วันนี้นะคะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดู Dance Practice ของเพลง DARARI นะของ TREASURE นั่นเองค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเคยดูแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเปิดในคอนเสิร์ตของ TREASURE ซึ่งการเป็นต่างด้าวของทึเมไทยก็ทำได้แค่ดูออนไลน์เท่านั้นนะคะ ก็ได้แค่ กรีดผ่านหน้าจอทีวีนะคะ ไม่มีโอกาสได้ไปในคอนเสิร์ตจากทึเมไทยเนาะ ต่างด้าวแหละ นะ แต่ก็ยังไงเราก็ไม่หวั่นจากเขาขายอะไรเราก็ซื้อ เขามีคอลเลคชันอะไร collab กับอะไรเราก็ซื้อ เขามีดีลกับไลน์เราก็ซื้อ คืออะไร แต่เราไม่เคยเจอตัวจริงเลยยังไง เราก็ซื้อ เพราะอะไร เพราะเขาคือ TREASURE ใช่ค่ะ ฉันเป็นทึเมค่ะ เอาละทุกคนวันนี้เราก็จะมาดู Dance Practice Video นะคะ ที่เขาได้มีในมี stage ในคอนเสิร์ต First Concert ของ TREASURE ด้วยนะคะ ก็เราก็ไปดูกันเลยค่ะ มันจะเป็นเวอร์ชันห้องซ้อมนะคะเอาล่ะเดี๋ยวขอเบิกอุปกรณ์แป๊บนึงเนาะมาละ แทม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  ซื้อตั้งแต่ซื้อมาก็ได้แค่โบกกับหน้าจอคอทีวีอะเนาะ ก็เนาะซื้อมาก็โบกอะเนาะต้องโบกอะเนาะ2 ปีแล้ว ตัวเนี้ย <laughs> ก็อ่ะโอเค ไปค่ะทุกคน ไปอ่ะ
따라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it 다시 말이지 Since 17 yeah 널 지켜봤지
เย้ เจ๊เหรอ
여전히 네 주위를 맴돌아 두 눈을 뗄 수가 없잖
หวานไม่
아 혹 시 너도 같 은 맘일 지는
สวัสดี ดับบี้
난 궁금해 yeah.
นิกา นิกา
내 눈빛은 들려 You already know 너도 원한다는 걸 네가 미소가 번지니까 그걸 보니까
โอนี่แต่นี่แต่นี่กา
내가 말했었잖아 You already know 네가 맘에 든다는 걸 네 긴 머리 날리니까 그걸 보니까
โอนี่แต่นี่แต่นี่กา
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it Baby 네 덕분에 쏟아지는
เรียบร้อยจ้า
감흥에
12
pressure 조금 서툰
โย
모두 널 향해
อ๋ออ๋อ
따뜻함을 느껴 네 옆에서 난 호빵 같은 따끈한 사랑이 찾아와서 Excuse me, Miss I Love You. 네 눈빛이 흔들려
มาร์คเน่ของเรา
미소가 번지니까 그걸 보니까
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กา
내가 말했었잖아 You already know 네가 맘에 드는 걸 네 긴 머리 날리니까
นี่กาก็บนี้กาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กา
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 내가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it 처음
อ้า
Love like this, give me love like this, show you love
ใจ
yeah 따라 불러줄래
Sing like this so sing like this แกฉันชอบท่อนนี้
Can you feel my heartbeat
จิกบู
기다리고 있잖아
จิกบู มันเป็นท่าเต้นเข้าร้านอาหารเข้าโรงหนังเดินเข้าทุกร้านเลยจ้า
보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it
เอ้ย character จุนจุนน่ารักจังเย้ เออดีจังเลยแกทุกคนในคอนเสิร์ตอ่ะ ก็ดีแล้วนะ น่ารักนะ แล้วก็มีเป็นเวอร์ชันร็อกเวอร์ชัน DARARI ร็อกร็อกเวอร์ชันด้วยทุกคนเฮ้ยมีความสุข เอาละค่ะทุกคนยังไงก็ฝากน้องๆ TREASURE ไว้ด้วยนะคะ ก็น้องๆก็เดบิวต์ตอนนี้ก็จะครบ 2 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่ยัง comeback รอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย ยังไงเดี๋ยวหาโอกาสมาชวนดู MV ดูแล้วดูอีกกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะนะคะยังก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูช่อง Gam Auii Channel กันนะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย